Good morning ครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 3 นะครับ เช้าวันที่ 3 วันนี้เราตื่นตั้งแต่ตี 3กว่านะครับตี 3:30นะครับ เพื่อออกจากโรงแรม มากิน จองคิวซูชิไดนะครับ โอ้ลมแรงมากครับตอนนี้ ได้ยินเสียงไหมครับ นี่ขนาดมาเช้านะครับ ดูแถวเนี่ย นี่ผมมาเช้านะครับเนี่ย ตอนนี้ตี 4:49คนรอเต็มขนาดนี้เลยครับ ว้าวซูชิได อันนี้เรามาที่ตลาดปลานะครับ ตลาดปลาอะไรนะครับ
คนบ้า
ชื่อตลาดปลาครับ
Toyosu Market
Toyosumarket นะครับ ซูชิได เราจะได้กินตามคำร่ำลือ เมื่อกี้นับก็ประมาณ 27 คนนะครับ ตอนนี้กำลังเดินไปที่ซูชิไดนะครับ เนี่ย เราเรียงกันเป็นแถว นี่ยืนรอกันหน้าร้านเลยครับ คิว
Still morning. I wake up since 3 o'clock in the morning.
Oh, really? Where did you wait?
I come from Thailand.
Hi, good morning. Thank you.
I
はい、失礼します。
ありがとう
はい。
Wie ist einer also das Power und den 3 Zoom.
はい。Red sea bream. Red sea bream.
Okay.
Already sold.
Okay.
Ist genug, um man das glauben
Red sea bream.
Recherchieren.
Red sea bream.
Das
Horse mackerel.
Ja.
Mackerel. Horse mackerel.
Okay.
ね、アバロン、アバロニ。
Habanero.
Abalone.
Abalone.
Abalone. Shellfish.
นี่อะไร
Guter Rührei.
นี่ Aus dem Küchenbedarf. Für was? Gut aus dem Küchenbedarf. Was
หอยปีกนก
Was ist das? Oh.
Baby tuna. Baby
Baby Tuna.
Baby tuna.
Wir haben die gesehen.
Baby Tuna.
Ja, haben wir.
Baby tuna ไม่ใช่ adult tuna ชิมไม่ใช่ baby shark อันนั้น baby shark
Baby shark.
นี่ baby ชิมไม่ใช่ baby shark
Yellow hair.
Thank you.
Ich check das in der Auslage bestimmt. Ich weiß nicht.
Eddie ist Eduard Tokyo.
Oh, it's sure. Please use soy sauce.
So ein deutscher Name.
And last sushi you can choose. Last sushi you can choose.
เอาลายเอาลาย
Jemand, der sieht aus wie ein Asiatenmarkt.
Der war in Kolumbien mit dir.
Sushi roll, please use soy sauce.
Ja, hab ich nicht kennengelernt. Wenigstens einmal gesehen, weil ich so hoch.
Ja, achso, ja, du hast den wahrscheinlich gesehen.
เรามาถึงที่แหล่งประมูลปลาทูน่านะครับ อันนี้มีนางแบบมีรอยอยู่
กินส่วนไหนคะทูน่า
เหมือนปลาทูแม่กลองไหมครับ
Bluefin tuna จับได้ที่น่านน้ำญี่ปุ่น One of the largest traded in Tsukiji Market
โอเค
ครับ
ไป
นี่นะครับ มีความ
น้ำหนัก
น้ำหนัก 496 กิโล กว้าง 2.88 เมตร อันนี้แปลว่าอะไรไม่รู้กระ <laughs> ตัวใหญ่ไหมครับ
ใหญ่มากครับ
รู้ป่ะป๊าเขาที่5:30
ปลาเขากำลังประมูลปลากันอยู่ครับ เราไปดูกันนี่ครับเขาเคาะสั่นระฆังนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงโซนประมูลปลาทูน่าของตลาดปลาโทโยสุแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับบรรยากาศการประมูลปลาทูน่าที่แช่แข็งนะครับ วางไว้อยู่ตรงนั้นนะครับเพื่อรอประมูลในช่วงเช้านะครับ โดยในอาคารเนี่ยจะมีอากาศหนาวเย็นมากนะครับ เพราะว่าจะรักษาคุณภาพของปลาทูน่าให้หอมหวานและคงสภาพของปลาให้ดีที่สุดครับผม ประมูลเสร็จนะครับตอนนี้ก็คือการเอาปลาไป ส่งครับ เมื่อกี้เราดูประมูลปลาเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราสามารถข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกตึกหนึ่งเนี่ยเขาจะเป็นตึกที่ข้างล่างนะครับ จะเป็นตลาดอาหารทะเลสด
มันเดินดู
นะครับส่วนชั้น3เนี่ยเขาจะมีร้านค้าขายปลีก
ตลาด
พวกอาหารแปรรูปจำหน่ายวัตถุดิบ มีดอุปกรณ์ทำครัวนะครับ ให้เลือกช้อปปิ้งอีกหลายร้านเลยนะครับ เดินดูเพลินเลยครับตรงนี้นะครับผมลองดูนะครับ ทำอะไรครับ
ดูปลาอยู่ค่ะ ฉลามนั้นชอบงับคุณส่วนผมน่าชอบคุณครับ อันนี้อุนางิปลาไหล ฮาโมะ ไม่รู้น่าจะเป็นชนิดหนึ่งของปลาไหลหรือเปล่า
อืม
อนางโงปลาไหลเหมือนกัน ไม่รู้แล้วครับ นี่ชื่อเหมือนคุณเลยไอวาชิ นิชินปานิชิน
โอ้ไม่น่าล่ะหล่อ ดูหล่อนะ
นี่ไงปลากิฟซาด แล้วก็นี่ครับ
ระวังรถ นี่ระวังรถ
สแกลลอป
มีของขายเต็มเลยครับร้านนี้ เสื้อ แมกเนต รองเท้า อืม อันนี้หิวก็มีข้าวขายครับ ครับหลังจากที่เราชื่นชมสินค้านะครับจากด้านล่างแล้วเนี่ยไฮไลท์สำคัญของอาคารนี้นะครับก็มีอีกอย่างหนึ่งคือด้านบนนะครับเขาจะเป็นสวนลอยฟ้า ซึ่งทำให้เราเนี่ยสามารถ เห็นเมืองย่าน โอไดบะ นะครับได้สวยงามแถมยังเห็นสะพานสายรุ้ง เห็นภูเขาฟูจินะครับเห็น Tokyo ทาวเวอร์ด้วยครับผม ทางไหนทางไหน โอ้น้ำขุ่นน้ำขุ่น อันนี้ในส่วนของการ์เด้นนะครับกินกับการ์เด้น ไข่ไดโนเสาร์ สถานที่ต่อไปนะครับที่จะพาเพื่อนๆมากันนะครับ ก็คือ ShibuyaSky นะครับ ตั้งอยู่ที่ตึกชิบูย่าสแคมเบลสแควร์นะครับ โดยเริ่มต้นเนี่ยเราขึ้นลิฟต์ของห้างนะครับ ไปที่ชั้น 14 ก่อนนะครับ เอาของไปเก็บที่ล็อกเกอร์ เพราะว่าเขาห้ามเอาอาหารเครื่องดื่มร่มขาตั้งกล้องไม้เซลฟี่หมวกผ้าพันคอนะครับเพราะกลัวปลิว นะครับพอขึ้นไปเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ขึ้นบันไดเลื่อนไปที่ชั้น 47 นะครับ ชื่นชมกับบรรยากาศชมวิวนะครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับ ห้าแยกชิบูย่านะครับ คนเดินกันเยอะเลย แล้วก็ มาถึงจุดชมวิวนะครับ ขึ้นบันไดเลื่อนชมวิวถ่ายรูป ส่วนช่วงกลางคืนนะครับ ก็สวยไม่แพ้ช่วงก่อนพระอาทิตย์ตกดินเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราจะเห็น ไฟของกรุง Tokyo นะครับ ซึ่งเราจะสามารถมองเห็น Tokyo ทาวเวอร์ได้ นะครับ บรรยากาศสวยไปอีกแบบนึงครับผม หลังจากที่เราอิ่มตามาแล้วครับ ต่อไปเราก็มาอิ่มท้องกันครับ ร้านที่เราจะพาไปนะครับ ชื่อร้านเคียวคัตสึโมโตมุระอยู่ย่านชิบุย่านะครับ ลักษณะของร้านนี้ก็คือจะเป็นเนื้อทงคัตสึนะครับ ชุบแป้งทอดนะครับ เนื้อด้านในเนี่ยจะเป็นแบบมีเดียมแรนะครับ แล้วเราก็มาจี่ไฟอีกรอบหนึ่งนะครับ เตานี่เขาจะให้คนต่อคนเลยนะครับ หลังจากที่เราทานข้าวเสร็จแล้วนะครับ เราก็เดินทางไปที่พักกันนะครับ คืนนี้ครับเรานอนที่ APA Hotel Ueno Ekimae นะครับ อยู่ที่อุเอโนะนะครับ ซึ่งจะติดกับสวนอุเอโนะพาร์คนะครับ ติดทางออกเลยครับ เราสามารถออกจากสถานีนะครับ แล้วก็เดินเข้าโรงแรมได้เลย เราก็เดินเข้าไปเช็คอินนะครับ เช็คอินเสร็จเรามาดูที่ห้องนะครับ ห้องจะมีขนาดเล็กนิดนึงนะครับ ก็ตามมาตรฐานของ ญี่ปุ่นครับ แต่ว่าสิ่งอำนวยความสะดวกของเขาก็มีครบนะครับ มีเตียงนอนนะครับ มีโต๊ะเครื่องแป้ง นะครับ แล้วก็ห้องน้ำในตัวด้วย นะครับผม คืนนี้เราจะนอนที่นี่กัน ไว้ติดตามชมคลิปต่อไปนะครับ ว่าเราจะไปที่ไหน ขอบคุณมากครับ